ต้อนรับเข้าสู่ นั่นเด้อกระเป๋าค่ะนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ บ่ฮู้ว่าลุงพลจะมาจากไหนนะคะ แต่ว่ายายมาแต่ทำไร่ทำนา ยายก็เจอลุงพลพอดี เบิ่งกระเป๋าค่อยเด้อ เจอลุงพลพอดี แล้วก็แอดชิดเปิดประตูให้นะคะ ยายก็ยังไม่ทันได้กลับบ้านค่ะ เพราะว่ายายมาแต่ดำนา ป้าดาก็เลยมาแวะ มาแวะดูว่าเขาเฮ็ดอีหยังเนาะ ก็เลยมาแวะดู ก็เลยได้รู้ว่าลุงพลไปเอาอีหยังมา บ่ฮู้จัก
นี่ไงนี่
จ้อเข้าไป จ้อเข้าไปครับ โอเคครับ
แล้วก็ปู่ซานก็มาด้วยค่ะ
เมื่อกี้
นี่แหละ เห็นแม่กลับมาจะมาถ่ายคลิปนี่แหละ ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
แล้วทำไมต้องปิดประตู เขาจะเข้าไปบ้าน
มาดิ ยายเข้ามา เดี๋ยวหมามันออก เข้ามาด้วยกัน
ก็ไม่ต้องให้นิกกี้ออกมานะ
นี่ คุณปู่ คุณปู่คะ
ครับ
ปู่เข้ามาแล้ว
เออ จูงแขนค่อยเห็นหยัง
เข้าไป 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 เดี๋ยว
หมามันออก
เอา ไอ้นี่เข้า ออก เข้ามาแล้วบ่ หยุด สต็อป
อันนี้ให้พี่ใช่ไหม ของฝากพี่
คืออะไรเนี่ย
อันนี้ขนมหวานครับ
โอ้ย บ่ให้ยายกินบ่ ยายเมื่อยแท้ หลานข่อยมาคือเป็นจังซั่นละปู่ชาน
เอาแม่ เอาแม่ แม่ถือให้ลูกกันนะ ลูกสิยกเก้าอี้ลงแล้ว
อ่ะ ลูกสิยกเก้าอี้ว่าซั่น
ลุงบอกไปไปส่ง
เออ
โอ้
แล้วทำไมไม่
เช็ด เช็ด
แล้วทำไมไม่ให้เดินไปเองอะบ้านน่ะ
เช็ด เก้าอี้ เก้าอี้บอสบ่เนี่ย
เก้าอี้บอสครับผม
เออ บอสไหนวะ
อันนี้เก้าอี้บอสครับ
บอสไหน บอสแตน
บอสยี่ห้อบอส
บอสแตนบ่
ค่อยก็ไม่ใช่บอส
เจ้าบ่แม่นบอส
บอสน้ำมันต์ บอส
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ หันหน้ามาป้าแตน เจ้าไม่ใช่บอส เจ้าบอด
แม่นแล้ว
ไป เป็นตาจัก น่ารักจะไม่มีอ่ะ โอ้ย เก้าอี้บอร์ดค่ะ ไม่ใช่บอสนะ เก้าอี้บอร์ดค่ะ ยก เอ้า ขามัน ไอ้จิต ทำอะไรวะ
เนี่ย เอาขามานำเด้อ เอาขามานำเด้อ ป้า ป้า ขาหลุด
โอ้ย ของอะไร ของจริงหรือของไม่จริงวะ เก้าอี้หลุดว่ะ โอ้ย ตายแล้วกู เก้าอี้อะไรมันต้องหลุดวะ ไอ้ชิดมันทำอะไรของมันวะ ค่อยจะสร้างคอนเทนต์ว่าอะไรวะ เอ้า ลุงพล
อ้าว ยายมาจากไหน
ขาหลุด
มาแต่ดำมา
ขารถมา
สวัสดีคุณผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
ลุงพลเมื่อยบอกคือหน้าบูดให้เจ้าเดี๋ยวนี้
ฮะ
เมื่อยฉันบอก
โอ้ยแค่ยิ้มตลอดเวลา
ไม่ต้องยิ้มสิ เจ้าเห็นข่อยเจ้าต้องยิ้มไหม
เจ้าเห็นข่อยเจ้าต้องยิ้มแม่
วางสั่นบ่แม่แม่จะทายหาไผพะนะ เบิ่งกล้องลูกนะนี่โอ้ยถ่ายแตะกล้องไม่พองไม่ขึ้นไหล ข่อยแล้วเงินเจ้าแล้ว
เจ้ามาคือว่าฉันจะแม่แท้
เพื่อมันมาถามมา
4 นาที
ใส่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 
ถ่ายอยู่เพื่อนถ่ายคลิปอยู่นะ
ท่านไปทำอะไรมา ท่านไปทำอะไรมา
อ้าว
เฮ้ยคิวงามแท้
ยังไม่ลอกเลย ยังไม่ลอกเลย
คิวงามแท้
งามกะยาดอกบ่ได้ซ้ำของยายดอก
โอ้โอ้คนคิวงามกว่า
รอให้มันลอกแล้วเบิ่งเอากินปลาแดก
อะไรหลุดขาหลุด
นิกกี้
เจ็บไหมนะ
มันไม่ได้ล็อกลูกมันไม่ได้ล็อกเสือ
มันหลายรอบเนาะรอบท้ายๆมันก็จะเริ่มแสบๆนิดนึง
ล็อกแล้ว
แล้วก็ทายาชา
ดีแล้ว ดีแล้วมันเป็นแม่เหล็กดูด เออ
หอยขมค่ะ
เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแบบเป็นโชคไหมลูก
นี่ไง
แล้วนั่นยกถึงเวลากดลงมันก็จะลงนะคล้ายๆกับแม่แรงไหม
จะค่อยขายนี่เจ้าจังหูจัก
บอกเขาเคยใส่
เคยใส่
โอ้ตะกี้เขาก็นั่งโต๊ะแบบนี้แหละทำงานในออฟฟิศ
โอ้ยเพิ่นเป็นอัน
ลำบากนี่ครับ
เพิ่นเป็นบอสแต่ตอนนี้เพิ่นเป็นบอดค่ะ
เพิ่นเป็นบอสแต่กี้เพิ่นเป็นเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นบอส
เข้าเฮ็ดไปสั่งพ่อใหญ่
เข้ามาในเข้ามาใน
ค่อยเปียค่อยมาแต่ไปดำหน้า
ถ่ายผมนั่นได้ไม่ได้
เขา
ให้เขาไปนั่นบอส
มันมีจะ
ให้เขาไปหุ่นนั่นบอส
เอาเข้าไปนะแม่
ไม่ได้ดอกน้องน้ำมันต์ผมสิว่า
แม่นิกกี้อยู่นี่แหละนิกกี้ก็อยากเข้า
นิกกี้อยู่นี่แหละ
นิกกี้ก็อยากเข้า
อยากนั่งเก้าอี้
คุณแน่คุณแน่
ติ้นเลย
ดูคุณนายพอลล่านะ สมัยก่อนให้เฮ็ด YouTube บอกว่าค่อยว่าบ่เป็น แต่ตอนนี้ละลิดลิดเลย
บอกเขาไปเฮ็ดคิวมาใหม่
เขาให้ทำ YouTube
ไม่ได้หูจักได
งามตื่น
อีโพไม่ได้หูจัก
ผมบ่ฮู้จักกะยามันดอก
เราไม่ได้เอ็ด
ให้มันสลอก
เพราะว่าอันบ่ให้หน้ามา
เราไม่ให้เอ็ดเด้อ YouTube ยูทูบอันนี้
มันเข้าใกล้กันบ่ได้
เอ้ยเฮ็ดได้เงินก็เฮ็ดโลด
มันก็จะได้เพราะเขาก็จะเอาอย่างไป
อีหยังเจ้าสิไปแกงหยัง
เอาหยังงุมไว้ว่าซะ
พอลี่
ใส่
จะไปแกงหยังน่ะ
คอยสิเอาไว้มาให้ป้า
ให้ป้าก็เอาให้เลย
หวายอยู่ข้างหลังต้องสิว่าหวาย
ตรงนี้ก็เอาไว้
มีแต่คนถือกล้องคอยเลยย่าน
ยายเจะไปดำหน้าผู้ใดสมาคำ
ดำหน้าปลาดา ปลาดาแล้วค่อยก็ซ่อนค่อยก็เลยมืด แล้วค่อยก็มารับทรัพย์สามาได้พิษด้วยพัชคา เออ
ตอนเช้าใช่ไหม
ไปช่วยเขาแล้วก็กลับมาก็ได้บุญค่ะ
ได้รับทรัพย์เลย
ได้รับทรัพย์เลย แล้วตอนนี้เขาก็มาถ่ายเอาปู่ผ่อง เขาก็ได้รับทรัพย์อีก
นิกกี้อยากเข้าบ้าน นั่งเลย โอ้โห
เดี๋ยว
นิกกี้อยากมาชมคิ้วสวยนะเนี่ย
ปู่ผ่อง ให้ค่อยเอาคลิปเจ้าแน่เด้อ งั้นเหลืออีก
เจ้าแน่เด้อ
ตอนนี้ 6 นาที เอา 8 นะ
ไอ้ถาแล้วมาถ่ายอยู่แต่โดน
อย่าว่าไอ้ถาเด้อ ข้อยบ่ได้อยากได้ยินเด้อ ข้อยเมื่อยเฮานี่ เจ้าอย่ามาช่องตูดข้อยได้ ข้อยเปียก
จะมาแต่ไส
มาแต่ดำนา
ดำนา
ดำนา ดำนาป้าดาค่ะ แล้วก็ยายก็
ไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่หมวกนี่โอเคนะคะ
ว้าย เจ้ามาช่างว่าแท้
หมวกนี่สวย แม่นหยัง มหาเศรษฐีเขามา
คุณปู่
เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้เขาอภิมหาเศรษฐีกับมหาเศรษฐี
คุณปู่ ได้เลขตัวใด
รู้เรื่องใช่ไหม
ได้เลขตัวใด
คนยากไร้เอาหวายมาฝากให้
ฮะ
โอ้ เว้าเรื่องเลข มันก็คือว่า มันก็แนวบ่มีฮากเนาะ
อันนี้
อภิมหาเศรษฐี
หันหน้ามาแม่ เวลาเจ้าเว้าน่ะ
อยากมาเบิ่งว่า
ฝันว่า
ฝันว่า
ทำที่ไหน
คิ้วงาม เพิ่นอยากว่าคิ้วเพิ่น
ฝันว่าได้ตึกแหได้กำปลาอยู่
ไม่นานเท่าไหร่
กำปลาดุก
ชั่วโมงกว่าๆ
ปลาดุกเนาะ
สองตัว
ชั่วโมงกว่า
สองตัว
เมื่อคืน
แปลว่าหยัง
ฝันได้ขึ้นภูอยู่
ทำที่น้ำมนต์สักคิ้ว
ว่าจะไปปลูกไม้ไผ่จองเอาที่
โอ้ย อยากไปเด้ จักบาท
แต่ว่าเขาหักจองก่อนบ่ได้
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้
ปลาดุกสองตัว แต่วันนี้ยายน่ะ ไปซ่อนยายก็ได้ปลาสองตัว แต่ยายปล่อยไปแล้ว
เออ ปล่อยก็ดี
แล้ววันนี้ยายก็นอนกลางเว็น นอนอยู่บนเถียงเขาได้ 181 18 19 คุณปู่
ไปได้ 8 ได้ 9 อยู่
นัดคิวแล้ว
เจ้ามักคือข่อยอยู่บ่
ไปได้ 8 9 อยู่ หนึ่งนี่จักหนึ่งนี่
เอา
ก็ใกล้เคียงอยู่
มันปลานะ ค่อยได้ปลาสองตัวได้คุณลุง
หมดไอ้ดินสอไปเดือนละแท่ง
สองกับสองแปดเนาะ ปลาก็แปดอยู่แล้ว
ปลานะ ได้ปลาโตปลาทองตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาขาวตัวหนึ่ง ค่อยได้ แต่ว่าค่อยปล่อยไป
ไม่ไปสักเลย
ทำบุญเลย
ไม่ บางทีเราก็ขี้เกียจ
เจ้าคิดว่า 18 19
หัวเจ้าอันนี้
ปลาสองตัว แต่ว่าอันปู่พ่องนะฝันว่าได้ปลาดุกสองตัวแม่นบ่ เออ แต่วันนี้ยายนะได้ปลาสองตัว แต่มันเป็นตัวปลาสีทองตัวหนึ่ง
ปล่อย
ค่อยก็เลยปล่อยไป ค่อยก็มานอนกลางเว็น ค่อยก็ได้ 18 เขาบอกว่าอีหลาซื้อเอาเลย 18 แม่นอยู่บ่
คืออยู่
สวยนะ
เอา 18 เนาะ
ไม่ลอก ถ้าลอก
เนาะคุณปู่เนาะ ปู่ก็ซื้อนะเด้อ
18 19 เขาบ่กล้าซื้อแล้วมันจะเคลื่อน
เขาผัดมีดั้งได้พี่น้อง
มาช่าง
คันซื้อแล้วมันเคลื่อน เคลื่อนความฝัน
ไม่ อันนี้มันไม่มีดั้งไง มันก็เวลาสัก
เอ๊ะ อันนี้เท่าไหร่
คิ้วมันจะลอยอะนะ
ไม่
มันของน้ำฝนก็
หมื่นกว่าอยู่หรอก
หมื่นกว่า
ของน้ำฝนก็ทำสวยนะ
เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ 1819 ขายบ้านขายช่องขายที่นาด้วยนะ เล่นเลย
เอาเลย
ลอตเตอรี่ 10 ตัว
แล้วแต่เราชอบใช่ไหม
10 ใบเนาะ ไม่ใช่ 10 ตัว
ครบ 8
ขอจบคลิป